โอ้และใช้ skill ทุกอย่างครับไอ้ป๊อปโปอยู่ด้านหน้าบินได้ก็จริงแต่ไนยกลอยครับยอลอยสูงสูงเลยครับโทนี่โอ้โทนี่โดนกดดันพยายามจะกระโดดสวนแต่ไม่โดนใครเลยครับและดูหมูหวานครับกดคุณนายบิดโอ้แล้วเข้ามากลางวงตรงนี้กลายเหลือเคเอเลสครับและเกตเสิร์ตไปค้ำอยู่ด้านหลังครับเอเลสดวลกับตัวของเต่าเอ็กครับอย่าเรียกว่าดวลครับเต่าเอ็กต้องหนีครับเพราะเอเลสยิงฟรีโอ้และเต่าเอ็กอึดมากเอเลสโดน
โอ้โห
slow แต่ว่าเอเลสยังคงตามและใส่เหลืองหนึ่งครับฟ้าสองเหลืองหนึ่งฟ้าสองยิงตัวเต่าเอ็กแตกครับ
ครับผม
อ้าว
ต้องรีบถอยมาก่อนครับผม flicker ไปแบบรวดเร็วครับผมแต่เล่นต่อครับจะไปจับแฮปปี้แทนครับโดนสแตรี่ไนท์ก็ไปต่อโอ้แต่ด้านหน้าตอนนี้
ว้าว
NTNC เข้าไปใช้เดอะบอลเลอร์เข้าไปครับทำให้จังหวะการเล่นของบาเลนเซียเสียหลักทันทีแล้วไปเปอร์แวะเข้ามาเติมต่อได้แค่สกัดไว้ไม่ให้ทาง dtac Talon ได้เล่นเยอะไปมากกว่านี้เดินมาแบบไม่กลัวไม่กลัวเลยนะครับสมกับเป็นเทพีแห่งเทมิสคีราจริงๆแล้วจับหน้ามาก่อนครับผมโอ้พี่ตายก่อนใน fight นี้ครับโดน shutdown ไปแล้วด้านหน้าครับ NTNC พยายามตามไปกันแล้วเจเนซิสบาสเข้าไปกลางโด่งจากไอปอนโปรแต่ fight ข้างหน้ายังไม่จบครับเอเรสกำลังจะเดินตามมาไหมที่ชิวจะเร่ง speed นะแต่ว่ามันไม่พอซะแล้ว
พี่หลับรอนะ
อ่ะแล้วสไลด์มา
เช็คเช็คเช็ค
ดีว่ายังไม่ขยับตัวออกนี่ถ้าออกเร็วเจอแน่แล้วเข้าไปแล้วพี่สารินายกมาได้2ครับแล้วหายไปเลยสำหรับ BY แล้วต่อด้วยคนที่ติดอยู่ด้านในพุ่มครับหายไปอีกหนึ่งก็คือ
โอ้โห
L4 ฮะ
เนี่ยมันจะกงจะกัดอะไรล่ะแล้วเข้าไปปั่นอยู่ตรงนี้แล้วใช้
ได้เพลงเจ็บแล้ว
skill ทุกอย่างเกี่ยวไม่ให้โอเมก้ากลับบ้านโอเมก้ากำลังจะลงไปนอนเลือดเหลือน้อยมากๆกดกันสิ่งก่อสร้างครับลิตเติ้ลบอยเก็บโอเมก้า
โอ้โห
โอ้แล้วยิงอัดไปลิตเติ้ลบอยกดตัวแข็งนี่ยังไม่ได้ใช้อีกเหรอเนี่ยโอ้และใช้ครับดักกอนแชนหนีออกมาฮะ
ครับผม
จะได้ลากหรือเปล่าโฟตรงนี้ไปแล้ว
แล้วเขาไปเลือกปะทะในจำนวนคนที่น้อยกว่าแบบนี้มีเซเนียลวาร์ปเป็นเตอร์ลงมาแต่แถวหน้ายังค้ำอยู่สำหรับเบบี้พิกที่ทำได้ดีแล้วยิงฟรีอีสปอร์ตสำหรับปิก้าบีบียังยิงอยู่ฮีโร่สามกระสุนครับยิงแรงกระแทงถูยิงตะแคงไม่รู้จะยิงยังไงแล้วโอ้สับหัวก็อีกทีนึงอะไรเรียบร้อยหาย3
ครับ